เพลงนี้เปิดฟังตอนพ่อมึงตาย Triple six no make it's cat out of the mix
โอ้ยเหี้ยใครแม่งเป็นแอดมิน ไอสัตว์นั่งจิ้มคีย์บอร์ด blue switch หาพ่อมึงได้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงอินบ็อกพูดหาพ่อมึงหน่อยคุย
โอ้ยสัตว์คีย์บอร์ดก็คีย์บอร์ดดำเหี้ยปุ่มดำตัดต่อแอล
ไอ้เหี้ยอารินเฟจันไม่ดีสัส
อี ดีหาแม่ตัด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 คุยกันจ่อ
ให้เรียกผมว่าหีดำซัมเมอร์ อย่างอื่นไม่แดกนั่งแดกเบอร์เกอร์ แล้วผมก็ชอบเบียวแฮร์รี่พอตเตอร์ ก็ตามนั้นแหละหีดำซัมเมอร์ ก็หีของซัมนั้นมันทันสมัยแต่ถามคำเดียวคือมันดำไปไหม
ทันสมัยอะ โคตรดำอะ
บางทีก็อยากรู้ว่ามันทำเกินไป แล้วซัมบอกว่าจะล้างมันทำไม
ทำไมวะ
หีก็ดำชื่อซัมเมอร์ได้ไง เล่น Blox Fruits จนเข้าเส้นเกินไป ไอ้ปากเสียงดังแบบไม่สนใจใคร เล่นทีไรใครก็ห้ามมันไม่ได้ และหีของซัมมันนุ่มนี่มันจิ๋มหมา พอเอาไปล้างมันก็ขาวแค่ทันตาพอใช้อะไร ใช้สบู่นกแก้วเอาไปทา
อ่าดูดูจิ้มตายสัสไอเตี้ยต่อมโตมันเหมือนใต้วาทาสันดานมันโคตรจะโง่เธอจะเหลือและราคาตัวมันกำพร้าแต่เลยเชื่อพ่อมึงมาไม่แปลกใจที่มันเครียดเพราะมันเป็นไอ้ขี้ยาเพราะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นไอ้ขี้ขายสัสจอแหกปากทำพ่อมึงละแพ้เราเลือนหน้าพ่อมึงละชอบติดเลือนหน้าพ่อมึงละไอ้เชี่ยมันที่พี่น่ะดีบอยสัสสันดานตามตามพ่อมึงละเออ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  Now it's baby better.
มึงมึงเก่งไงไอ้ตู้ได้ซัมเมอร์มึงโดนกูยิงขมำแตกเพราะน้ำมึงมันดำเวอร์มึงเป็นบวกมึงไปกินลำลำเด้อไอ้หน้าเหี้ยเดี๋ยวกูยิงไอ้เหี้ยขมำมึงดำสัตว์แต่มึงดำจริงโดนกูกำจัดมึงกินเผาตัวเองไม่ได้เพราะมึงก็เป็นไอ้มูฮัมหมัดเว้ยไอ้เหี้ยหมูมึงควรจะกลับไปกินลำหน้าเหี้ยคิ้วหนาคือหน้าตาเหมือนกับแบบชินจังไอ้เด็กสัตว์โดนกูตบมึงเหมือนกับลิงกังเจอกูยิงกูยิงแรงและกูจังจังกูยิงเข้าหน้าพ่อมึงไอ้เด็กดำไอ้สัตว์เอ้ยโย่ แม่มึงเป็นกะหรี่หน้าด้านลาดลุยหัวควยสัตว์ลำพังวันๆทำหน้าชิดดอไอ้เหี้ยตัวมึงก็อ้วนดำเป็นสลัมขาเป๋ไอ้เหี้ยไม่วิ่งกิ้งเอาสัตว์เดี๋ยวกูจับทำมีดบอลเลยควย
สมนาปากไม่ได้เทเลยเฮียพวกกูอยู่เมืองคิงมึงเป็นในแค่เบียร์ขออย่างเดี๋ยวมึงหยุดเหลือในเตียถ้ามึงหยุดไม่ได้ก็ไปตายไปเฮีย Yeah Look at bitch look at dog แต่กูคิวเองแต่กูปิดเอง you ain't shit แล้วชิไม่ปีแฟนแต่กูคิดเองแล้วกูเย็ดแม่มึงกูให้แม่มึงร้องเพลง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
Tessa Productions.